สวัสดีครับ มีเหตุก็ต้องมีผลแล้วครับ ช่วงนี้เรื่องราวการเกิดอุบัติเหตุของเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาออกมาค่อนข้างถี่มากนะครับ และแน่นอนว่าสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องมีการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงกัน อันนี้พร้อมหาแนวทางในการป้องกันกันต่อไปด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีข่าวเรื่องราวผลการสอบสวนสลับสาเหตุของอุบัติเหตุของเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาออกมานะครับ ผลการสอบสวนนี้จะเป็นอย่างไร อะไรคือสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับโดยผลการสอบสวนนี้เป็นผลการชนกันกลางอากาศนะครับของเครื่องบินของสหรัฐอเมริกานอกชายฝั่งของญี่ปุ่นนั่นแหละครับทำให้มีผู้เสียชีวิตไป 6 คนด้วยกัน โดยเหตุการณ์เกิดในวันที่ 6 ธันวาคม 2561 ที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นการชนกันของเครื่องบิน FA-18 Hornet รุ่น 2 ที่นั่ง อันนี้ชนกับ kc-130J Hercules นะครับแน่นอนว่ามันเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของกองทัพเรือของสหรัฐอเมริกา และผลการสอบสวนก็มีข้อขัดแย้งกันมากมายนะครับ ครั้งแรกมีการพบว่านักบินของ FA-18 Hornet เนี่ยไม่พร้อมในการบินในวันนั้นนะครับ แล้วก็มีการใช้ยาบางอย่าง จนทำให้เกิดอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิตไป 6 คนด้วยกันนะครับ แต่ว่านาวิกโยธินเนี่ยปฏิเสธเรื่องนี้นะครับและมองว่าผลการสอบสวนนี้ไม่มีความเป็นกลาง จึงมีการตรวจสอบสอบสวนกันใหม่นั่นเองนะครับ เนื่องจากนักบินและก็เจ้าหน้าที่หลายคนที่ถูกปลดจากตำแหน่ง แล้วก็มีการลงโทษทางวินัยจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ และนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องเรียกความเชื่อมั่นของประชาชนกลับมานะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการบินระดับอาวุโสกล่าวว่า หลังจากอ่านผลการสอบสวนครั้งแรกเพราะว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องนะครับ จากการสอบสวนครั้งแรกเพราะว่ากัปตันจามาเลสซิลัสอันนี้เป็นนักบิน FA-18 Hornet ของฝูงบิน 242 นะครับก็คือลำเกิดเรื่องนั่นเอง ไม่พร้อมหรือว่าไม่มีคุณสมบัติที่จะบินในคืนนั้น รวมถึงนักบินเนี่ยไม่มีประสบการณ์บินในตอนกลางคืนด้วยนะครับ แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญมองว่านักบิน FA-18 Hornet คนนี้เนี่ยมีประสบการณ์ แล้วก็สามารถบินตอนกลางคืนได้ แล้วก็ใช้กล้องมองกลางคืนหรือว่า Night Vision Goggles เนี่ยเป็นนะครับ เจ้าหน้าที่สอบสวนจึงพุ่งเป้าไปที่การพักผ่อนหรือว่าการนอนว่ามีการพักผ่อนเพียงพอไหม แล้วก็มีการใช้ยาแอนตี้ฮิสตามีนหรือว่ายาแก้แพ้ของนักบิน ซึ่งอาจจะมีผลในการบินตอนกลางคืน และนี่คือข้อสงสัยใหม่นะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่สอบสวนก็ไม่มีหลักฐานในเรื่องนี้นะครับ จึงเน้นไปที่ความพร้อมของเครื่องบิน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหลายฝ่ายมองข้ามไปนะครับ และพบว่าฝูงบิน 242 มีชั่วโมงบินต่ำมากในช่วง 90 วันก่อนเกิดเหตุนะครับ ก็คือไม่ค่อยได้ซ้อมบินเท่าไหร่นั่นเอง มันยากสำหรับนักบินทุกคนนะครับที่ต้องเจอกับสถานการณ์แบบที่นักบิน FA-18 Hornet ต้องเจอ โดยในวันเกิดเหตุนะครับเครื่องบิน F/A-18 Hornet 2 ลำเนี่ยพร้อมฝูงบิน 242 ต้องบินขึ้นฝึกซ้อมนะครับในการเติมน้ำมันกลางอากาศกับเครื่องบิน KC-130J ด้วยความเร็วสูงด้วย และนักบินจะมีการซ้อมหลายอย่างสลับกันไปนะครับทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนทำให้การพักผ่อนเนี่ยอาจไม่เพียงพอนะครับในวันนั้นนักบิน F/A-18 Hornet ก็คือกัปตันเลซิลาสนี่เป็นนักบินที่1นะครับและนักบินที่ 2 ก็คือกัปตันออสตินสมิธบินเครื่องบิน Hornet ที่มีชื่อว่าโปรเฟน 12 นะครับซึ่งอยู่ทางซ้ายมือของเครื่องบิน kc-130J kc-130J คือเครื่องบินเติมน้ำมันนะครับในขณะที่ทางขวาเนี่ยก็คือ Hornet อีกลำนึงและกำลังเติมน้ำมันอยู่นะครับเครื่องบินทั้ง 3 ลำเนี่ยหมายถึงทางซ้าย Hornet ตรงกลางเป็น kc-130J และทางขวาก็คือ Hornet อีกลำนะครับบินโดยปิดไฟทั้งหมดนะครับนี่คือการซ้อมและมันก็มืดมาก หลังจากที่ Hornet ลำขวามือนี่เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับก็เปิดไฟขึ้นมานิดหน่อย แล้ว Hornet ลำซ้ายมือก็เคลื่อนเข้าไปหานะครับโดยมีเสียงสั่งให้ Hornet ทั้งสองลำเนี่ยเคลื่อนไปทางขวา ของเครื่องบิน KC-130J แต่ว่ากัปตันเลซิลาเนี่ยถูกสั่งให้ไปทางซ้ายมือนะครับซึ่งเป็นคำสั่งที่สับสนมากด้วยความมืดนี่ FA-18 Hornet ของกัปตันเลซิลานะครับก็ชนกับเครื่องบินเติมน้ำมัน KC-130J นักบิน FA-18 Hornet ดีดตัวออกจากเครื่องบินนะครับด้วยความสูง 10,000 ฟีต ส่วน KC-130J เครื่องบินเติมน้ำมันไฟลุกไหม้นะครับเจ้าหน้าที่พร้อมนักบิน 5 คนนี่เสียชีวิตในเครื่องบินนะครับนักบิน FA-18 Hornet หลังจากดีดตัวลงสู่ทะเลแล้วนะครับนักบินที่ 2 กัปตันออสตินสมิธถูกช่วยเหลือโดยทีมกู้ภัยของญี่ปุ่นใน 4 ชั่วโมงต่อมานะครับนักบินที่ 1 กัปตันเลซิลาสหาเจออีก 10 ชั่วโมงต่อมานะครับซึ่งทางญี่ปุ่นนี่ก็ระดมเฮลิคอปเตอร์กับเรือนี่ค้นหาอย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ไม่ทันนะครับกัปตันเลซิลาสนักบินที่ 1 ของ FA-18 Hornet จมน้ำเสียชีวิตเพราะว่าได้รับบาดเจ็บหนัก ผู้เชี่ยวชาญในการสอบสวนคาดว่ากัปตันเลซิลานะครับมองไม่เห็น KC-130J เนื่องจาก Hornet ลำที่เติมน้ำมันเสร็จแล้วเนี่ยที่อยู่ทางขวามือนะครับเปิดไฟทำให้มันสว่างมากเพราะว่ามองจากกล้อง Night Vision นะครับก็จะเห็นแค่แสงไฟจากเครื่องบินลำนั้นแต่ว่ามองไม่เห็น KC-130J นะครับที่อยู่ตรงกลางต่อให้มีประสบการณ์แค่ไหนก็เป็นเรื่องยากนะครับนี่ผู้เชี่ยวชาญสรุปไว้แน่นอนว่าการสอบสวนใหม่นี้เป็นข้อกล่าวหาที่ถูกยกไปนะครับที่กล่าวหาว่านักบิน FA-18 Hornet กัปตันเลซิลาสนี่ไม่พร้อมบินหรือว่าไม่มีประสบการณ์นะครับและปัญหาของไฟห้องนักบินจะต้องถูกนำไปแก้ไขเพื่อความปลอดภัยต่อไป นอกจากนั้นนะครับยังปรับปรุงสัญญาณวิทยุในการค้นหานักบินให้ดีขึ้นนะครับโดยจะใช้สัญญาณแบบ Passive แล้วก็จะมีแสงไฟอัตโนมัติเพื่อค้นหาง่ายขึ้นนะครับมีการคัดเลือกนักบินจะไปประจำการในแถบแปซิฟิกเนื่องจากสภาพอากาศเป็นปัญหากับนักบินมือใหม่ปรับปรุงรูปแบบการพักผ่อนของกองทัพเรือนะครับให้กำลังพลนี้ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอมีการศึกษาเรื่องการจัดทีมค้นหาและก็กู้ภัยโดยจะใช้กำลังของญี่ปุ่นรวมถึงวิธีการอุปกรณ์ในการค้นหาด้วยนะครับนาวิกโยธินจริงจังกับการแก้ปัญหามากหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นอีกแน่นอนว่าไม่มีใครเนี่ยรับประกันได้ว่ามันจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่แต่ว่านาวิกโยธินจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก